สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน 2564 กันนะครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือของเรามีฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย ในกลางวันมีอากาศร้อนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 35-39 องศาเซลเซียสครับ โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 39.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสำหรับปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือของตะวานี่ ภาคเหนือมีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงบางแห่งครับ โดยมีรายงานปริมาณน้ำฝนสูงสุดวัดได้ 1.8 มิลลิเมตรที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบของเจ้านี้ ภาคเหนือตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 25-29 องศาเซลเซียสครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเจ้านี้วัดได้ 24.0 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และก็อ่าวไทยครับ ลักษณะจะอี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนน้อยในระยะนี้ครับเรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบน อากาศร้อนในตอนกลางวันก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและก็เชียงใหม่ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างอากาศร้อนในตอนกลางวันก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ ส่วนมากอยู่บริเวณตากและก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในช่วงนี้ภาคเหนือของเราก็มีฝนน้อยลง และในตอนกลางวันมีอากาศร้อนนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ หรือเพจ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน